กับสบายดีเด้อพี่น้องมาทุกผู้ทุกคนสมองสบอน เข้ามารับชมส่องสาวบัวไล สวัสดี เอฟ ซี บ่ว่า อยู่เมืองนอกเมืองนาอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะพี่น้องเนาะ พบพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับส่องสาวบัวไลเด้อ พบพ้อกันยามกลางคืนบัดนี้ สาวบัวไลกับมาหาเลาะเยืองเขียดกับพ่อเจ้ย โอ้ไฟพ่อเจ้ยพูด มาสองคนพี่น้อง มาลุ้นมาชมน้องกันพี่น้อง ว่าสิได้ลายสำไหนเนาะ หลังจากฝนกับบริตกลายมือหากสิตก เป็นอาทิตย์เลยพี่น้องเว้ยฝนฝนตกก็ดิ หอนมาลายมือ หอนจนตับจะแตกพี่น้องเอ้ย โพดโพ มากับพอเจอสองคนแต่ตอนนี้ล่ะ วันนี้มีแต่สองคนผู้ ไฟขู่ไฟคนเต็มทงไห้ทงนา จากไฟไฟไฟหยาผู้ มีแต่ไฟ ไฟคนหาเยือง หาเยืองเกียดเยืองกบพี่น้องเอ้ย หาอยู่หากินตาม ทงไห้ทงนา ตามธรรมชาติของบ้านเฮา มาลุ้นมาชมกันเด้อพี่น้องเด้อ ว่าเฮาสิได้หลายสำใดมื้อนี้ เฮาก็ ถ้าเขียดตัวน้อยหลายเฮาก็บ่เอาพี่น้องเอ้ย เฮ้ยแมงไหม้ก็หลายหลายเดี๋ยวนี้ แมงไหม้พี่ลึกพี่โลพี่น้องเอ้ย โพดโพแมงไหม้ ยังหาเลาะมึง ตาเขียดพี่น้องเอ้ย คันยามฝนตกกาพี่น้อง กา มีแนวอยู่แนวกินกบเขียด หาอยู่หากินพี่น้องเอ้ย ชีวิตบ้านนอกเฮา บ่หาก็บ่ได้กิน คอยหาไปพี่น้อง ก่อน ก่อนที่เขามารับชมก็ อย่าลืมเด้อพี่น้องขอฝากกดไลค์กดแชร์ส่องสาวบัวไลนำเด้อพี่น้อง เขามาเบิ่งมาชมเลยเด้อ พอได้ซื้อบัตรเติมเงินเลยพี่น้อง เฮ็ดอัน YouTube มาหลายปีแล้วแต่ว่า บ่ได้ ยังบ่ได้เงินเดือนพี่น้อง เพราะว่ายอดวิวเฮาบ่หลาย ยอดเบิ่งยอดชมบ่หลายพี่น้องเอ้ย โอ้เขียดกระโตนไปเลย เห็นแล้วพี่น้อง โอ้ยแมงไม้ก็ลายแท้ๆ เขียด โอ้ยนี่ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้ว เขียดตะผู เมื่อกี้นี่ ถ้าบ่ไล่นะอยากได้เขียดตะแม่เพราะว่า อันเขียดตะแม่นะมันอันนั้น มันไข่ แสบ เรารุ่นใหม่พี่น้องอันนี้แก้มือใหม่ พี่น้อง เขียดสดอยู่ ตัวแม่พี่น้องตัวนี้ ตัวแม่แม่ไข่ แม่ไข่ตัวนี้ รุ่นต่อ เจออีกแล้วพี่น้องผลลี่ ตัวนี้ผลลี่ ตัวแม่อีกแล้ว ตัวแม่อีกแล้วพี่น้องผลลี่นี่ สองคนพี่น้อง ไป ยัง ไปข้างในก็ไปก็ไป ข้างในก็ไป สองคนพี่น้องเอ้ย กลางค่ำกลางคืนฮะ ยังเครียด ยังเครียดยังกบ มียังก็เอา ตะกะแตนก็เอา ไป
พายุบ่
ใช่นี่นี่แนวหัดอันนี้จ้ะ จับตักแตนตักแตนก็เอาพี่น้อง จักโต ตักแตนก็บ่ค่อยมีพี่น้องเอ้ย มีก็บ่หลาย ตักแตนบ่ อืมเดี๋ยว เอาสองตัวสองตัวตัวนี้ นี่นี่ตัวนี้ ต้องหักอันอันนะ ต้องหักตีนตีนยัน ถ้าบ่หักมันสิดีด เห็นบ่ อืมอืมตัวนี้ น้อย ตะกี้จะบ่ไรยังตักแตนบ่ได้เป็นเลยพี่น้อง สีขาว
เป็นคนแม่แม่จะว่า
เนาะ
จะว่า
ช่วงนี้ตักแตนไข่มัน แถวกกอันนี้เด้ อันนี้ถ่านเมตาพี่น้อง โอ้ ถ่านเมตาเต้าผลกระเห็ดถั่ว ไว้อย่างดีพี่น้องเอ้ยโอ้ ควันกุ้มกุ้ม โคตรโพพี่น้องเอ้ย ควันกุ้มกุ้มควัน จนหายใจบ่ออกเลยพี่น้องเอ้ย พี่น้อง พอเจอเนี่ยบ่ได้เอาแต่ บ่ได้เอาแต่เขียดแต่กบได้เอาหอมหอยพอ เก็บหอย เก็บหอยมาแกงอื่นค่ะ เสียไว้แต่เอาหอยมาแกงอื่น หอยน่ะเยื่องยามคืน พายหลุมในหลายๆบ่ อืม โอ้พอแกงได้พี่น้องหอยคน หาอยู่หากินบ่ว่ากลางคืนบ่ว่ากลางเว้นพี่น้องเอ้ย เพื่อครอบเพื่อครัว จักสิหาหยังซื้อกับบ่หวาดบ่ไหวเงินกับบ่มีพี่น้องเอ้ย ไปะนะ ปูยังเนาะเขาจะ นี่กระปูวะ คนห่วงลูกคนเธอจะได้ ควาย เนี่ยขอเห็นมันอยู่ในหันเลย อยู่ในหันแหละ หาลูกควาย เกลียดไป เกลียดควายไป นี่นะเบิ่งเขียด
พี่น้องได้เบิ่งก็ไปซะเขียดกะ
เขียดพี่น้องเอ้ย
บ่หลาย
มีเขียดบัวไลลาย
ไปอีกแบบ อืมติดติดติด
ดง ติดติด ได้ทั้งหมกหอย หมกหอยก็ได้พี่น้อง
มารุนกันเลยมารุนกันเลย
เอาพอเจอ ทั้งตะกะแตน
อืมของข่อยมีตัวใหญ่กว่าของเจ้าเด้อ
เอ๊ะ อืมอืม อืม พี่น้อง
ตะเคียนไม่ไข่เด้อ
ตะเขียดไม่ไข่เด้อเธอว่ะ ไป เก็บ
แล้วเจ้าบ่ได้ตัวใหญ่คือของข่อย
หมกหอย อืม ของเขาได้ หาอาจจะตัวน้อยเนาะ โอ้ยจากเต้นนิดหน่อยก็เอา
อืม
ไปพี่น้อง
แกง
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อพี่น้องเด้อคลิปหน้าพอกันใหม่ อยู่ดีมีแห้งวัตถุขูทุกคน
สวัสดี
สบายดี